สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับเจ้า Black Edition ค่ะ คันนี้ก็สีเทาสีเทาแลมโบพระเอกของนิสสันเลยนะคะ ความโดดเด่นของ Black Edition นะคะ ก็คือไฟหน้าเนี่ยแหละค่ะ ไฟหน้า LED สี่ดวงลูกแก้วเลยนี่คือหนึ่งเหตุผลที่ทำไมและทำไมถึงเลือกรุ่นนี้ คันนี้เพิ่มเติมมาด้วยไฟตัดหมอกนะคะ LED คู่หน้า ความโดดเด่นที่บอกเลยดุดัน ไม่เหมือนใครก็คือเราเปลี่ยนแม็กยางค่ะ เราเปลี่ยนแม็กยางเป็นยาง all terrain นะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะใช้ยางเดิมๆบอกได้เลยว่ายางเดิมๆโตโยของ Black Edition สุดยอดที่สุดแล้วค่ะ รอบคันนะคะ ความโดดเด่นก็คือแม็กยางที่เราเปลี่ยน และความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะของ Black Edition เลยก็คือ roll bar แต่คันนี้ใส่ติดตั้ง roll bar แล้วเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือตัว rack เนี่ยแหละค่ะ rack ตะแกรง เหล็กนะคะที่เพิ่มเติมเสริมหล่อขึ้นมาอีก เราสามารถบรรทุกของเพิ่มขึ้นได้เลยจากตะแกรงตัวนี้ค่ะ ในส่วนของด้านท้ายและเหตุผลที่ทำไม ลูกค้าเลือกก็เพราะกล้องรอบคันของ Black Edition นี้เอง เพราะว่าออปชันตัวนี้ถูก จัดมาให้แล้วในรุ่นนี้ แล้วก็คือหนึ่งเหตุผลที่ทำไมถึงต้องเป็นเลือกรุ่นนี้ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดจากโรงงานค่ะ คอนโซลความโดดเด่นอยู่ที่คอนโซลด้านหน้าเลย จะเห็นว่าเรา ใช้คอนโซลของเทอร่ามาใส่ในรุ่นของนาวาร่าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนมาถึงในรุ่นของ Black Edition ส่วนเบาะยังเป็นเบาะผ้านะคะ สามารถระบุมาได้ว่าอยากจะเปลี่ยนหรืออยากจะใช้เบาะผ้าเดิมๆ นี่คือ นาวาร่าในรุ่นของ Black Edition ปี 2024 โฉมใหม่แล้วค่ะเอาน้อยๆ เริ่มต้นเลยเพียงแค่ 19,900 หรืออยากจะเลือกดอกเบี้ย 0% Black Edition มีไว้ให้กับคุณลูกค้าทั่วประเทศ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนกดโทรศัพท์เข้ามาก่อน คุยรายละเอียดปุ๊บไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่ผลผ่านเราจะไปส่งกันถึงที่ทั่วประเทศไทย แล้วยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับพี่นุ้ยใจดีคนนี้คนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ